สวัสดีครับ AONECarStudio ครับวันนี้เรามีนัดติดตั้งฝาท้ายนะครับเป็นเจ้า Innova citar นะครับไม่ใส่เซ็นเซอร์เท้าครับเดี๋ยวเรามาชมผลงานกันเลยครับ
มันต้องหลังเลยทำไง
ครับผมฟังก์ชันแรกนะครับเปิดจากเปิดใช้งานจากฝาท้ายนะครับ
ติดเองใช่ไหมตัวนี้ โอ้ก็ลงหามือถือก็เลย
เป็นระบบดูดบนนะครับเป็นกรเดิมครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรผมอ่ะ
แล้วก็เบ้าสวิตช์ตรงรุ่นนะครับไม่เจาะเพิ่ม
ติดเป็นหลังก็เลยตามหลักนะหน้ามีแล้วนี่
นี่โชว์ครับ สายไฟกันน้ำนะครับไม่ได้เจาะ
ต้องหลังนี่
ตัวถังนะครับลอยเข้าลูกยางเดิมครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูตอนปิดครับ
ติดไง ติดไฟ
ครับผมเดี๋ยวลองฟังก์ชันที่สองนะครับใช้งานจากรีโมทครับกดคลายล็อกสามครั้งนะครับ
ว่าหลังหลังเดี๋ยวติดขาเปิดเราช่วยเพื่อนมาติด เราต้องติดนะหรือว่าข้างหลังอีกตามวะ เออติดเพราะเพราะเพราะเรามีแล้วนี่
ครับผมปิดก็คลายล็อกสามครั้งเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงตอนปิดกันนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ไม่มีเสียงกระแทกเลยนะครับเรามาดูกันที่คอนโซลหน้าครับ นี่ครับสวิตช์คอนโซลหน้าครับ ถ้าเปิดไฟก็จะมีไฟนะครับ เดี๋ยวเรามากดต้องกดแช่นะครับ สักสองวิครับแล้วก็จะมีเสียงตีดให้เปิดครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูตอนปิดนะครับฟังเสียงในห้องโดยสาร เรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ AONECarStudio ครับขอบคุณครับ